สวัสดีครับ เอ่อผมเพิ่งจบการสนทนากับคนจีนที่คุยผ่าน WeChat เขาถามถึงเรื่องการลดละกิเลส กับการช่วยเหลือคนอื่น ขององค์กรการกุศลเนี่ย มันแตกต่างกันตรงไหน ผมก็เลยได้สรุปประสบการณ์ที่ผม เอ่ออยู่กับสันติอโศก ยี่สิบ ปี แล้วก็ไปอยู่ที่ไต้หวัน สิบหก ปีเนี่ย รวมๆแล้ว สามสิบหก ปีเนี่ย ที่อยู่ในแวดวงพุทธศาสนาให้เขาฟัง ผมก็อยากจะมาสรุปไว้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนไทยบ้าง เพราะว่า สำหรับคนไทยที่ สนใจเรื่องพุทธศาสนาอาจจะไม่เคยได้ยินแนวนี้ เอ่อ เพราะว่าทาง คนจีนที่ถามผมเนี่ยเขาแซ่หวง ผมก็เรียกเขาว่าหวงน้อยหรือเสี่ยวหวง เขาก็บอกว่าเขาศึกษาฉือจี้ที่อยู่ไต้หวัน ฝอกวงซัน หรือแม้แต่ปรมาจารย์ที่มีชื่ออย่างไทชีฟาซือ อินซุนเต่าซือเนี่ย รู้สึกว่าเวลาพูดธรรมะหรือเขียนหนังสือออกมาเนี่ย ก็จะเขียนแค่กว้างๆนะครับ เขียนเป็นภาพรวมกว้างๆว่าศีลสมาธิปัญญาลดกิเลสนะ แล้วก็ไปเน้นที่ตัวการบำเพ็ญอย่างยาวนานเป็นกับเป็นกันทำให้จิตบริสุทธิ์ คือพวกนี้มันเป็นคำกว้างๆ แต่ว่าพอให้เจาะลึกลงไปแล้วก็ให้จับสภาวะจนถึงขั้นจะให้บรรลุนิพพาน ถึงขั้นหมดกิเลสทำอย่างไร ดับกิเลสอนุสัยอาสวะอะไรซึ่งเป็นคำลึกๆในพุทธศาสนาเราเนี่ยคนจีนจะไปไม่เป็นนะครับ ผมเองก็เลยสะท้อนว่าผมอยู่ที่ไต้หวันนะผมก็ไม่เห็นตำราหรือคัมภีร์เล่มไหนนะ หรือไม่เห็นอาจารย์ท่านไหนที่ออกมาพูดเรื่องการลดละกิเลสอย่างเฉียบขาดเฉียบคม เหมือนกับเช่นที่ผมอยู่ในสันติอโศกนะครับ เพราะว่าเพราะท่านพระโพธิรักษ์ท่านบอกว่าท่านเป็นคนยุคสมัยพุทธกาลกลับชาติมาเกิดนะฮะอันท่านก็จะอธิบายหลักการลดละกิเลสในเชิงลึกผมผมจะเรียกว่าอันนี้เป็นเชิงลึก นะว่าอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นการลดละ ในระดับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ การ จับเรื่องของกิเลสระดับสังโยชน์สังโยชน์หนึ่งถึงสังโยชน์สิบเนี่ยเพราะท่านจะอธิบายอย่างละเอียดตั้งแต่จากหยาบกลางละเอียดจนถึงหมดกิเลสสิ้นอวิชชา และอธิบายอย่างละเอียดมากโดยเฉพาะพวกเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะได้ฟังแทบทุกเช้าหรือว่าฟังบ่อยๆพอฟังบ่อยๆเนี่ยก็จะจับอาการจากหยาบ ไปหากลางไปละเอียดอย่างเช่นกายเวทนาจิตธรรมมันก็คือสภาวะที่จากหยาบไปหาละเอียดนะครับ แต่พอเราพูดให้คนจีนฟังเขาบอกเอ้ยเขาไม่เคยได้ยินอย่างนี้เลยนะเขาก็เพียงแต่รู้ว่าเออไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าแต่จะถึงขั้นว่านิพพานเป็นยังไงเขาบอกเขาไม่รู้ แต่พระโพธิรักษ์รู้ พระโพธิรักษ์เนี่ยจะอธิบายให้เราจับอาการตั้งแต่ สังโยชน์ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สามเนี่ยเป็นเป็นรูปกายภายนอกเช่นมือถือบุหรี่หนีบไว้นะ แต่พอสังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้าหมายความเราเราทิ้งบุหรี่แล้วแล้วมาดูเวทนา ดูเวทนาที่มันยังมีตัวกามราคะกับปฏิฆะคือในเชิงดูดหรือเชิงผลักหรือเปล่าอันนี้ละเอียดจนถึงระดับกลางแล้ว พอเรา ถือศีลเคร่งไม่สูบบุหรี่ต่อเนื่องไปนานๆเป็นเดือนเป็นปีไป จาก เวทนาหยาบมันจะกลายเป็นเวทนาละเอียดจนถึงขั้นเป็นสังโยชน์ตัวที่หกตัวที่เจ็ดก็คือ รูปราคะกับอรูปราคะเห็นไหมครับว่ามันจะค่อยๆเล็กลงจนละเอียด พอรูปราคะอรูปราคะเนี่ย ก็ก็จะเป็นเชิงที่เรียกว่าคนภายนอกไม่เห็นแล้วไม่ไม่ นิ้วเนี่ยไม่ได้คาบบุหรี่ภายนอกก็ไม่เห็นอาการอยากบุหรี่หรือกลืนน้ำลายหรือทุกข์ทรมานกับบุหรี่ แต่ภายในใจเนี่ยก็ยัง คิดถึง โหยหาหรือฝันถึงอย่างนี้เป็นต้น ขั้นรูปราคะรูปราคะนี้ละเอียดมากกว่าขั้นกายขั้นเวทนาขั้นอยู่ในจิตนะเขาเรียกว่าจิตในจิต จนกว่าจะผ่านขั้นจิตในจิตไปจนถึงขั้นธรรมในธรรมขั้นธรรมในธรรมก็คือขั้นตัวมานะอุทธัจจะอวิชชาไปสังโยชน์ตัวที่แปด เก้า สิบซึ่งขั้นธรรมในธรรมเนี่ยเจ้าจัวจะต้องมี โอกาสผัสสะมีโอกาสไป สัมผัสสัมพันธ์ไปช่วยเหลือคนหรือแทบจะพูดได้ว่าไปเดินสายโพธิสัตว์ ไปหัดช่วยคนที่ก็สูบบุหรี่แล้วก็เห็นตัวเองว่าจิตหมดกิเลสหรือเปล่าเขาเรียกว่า ปฏินิสักขะหรือปริวัติเชิงซ้อนย้อนกลับไปหาสภาวะเดิมซึ่งเคยติดเคยหลงอย่างอยากแต่สุดท้ายพบว่าจิตตัวเองเนี่ยไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน นะเป็นทั้ง อโศกังวิรชังเขมังจิตสะอาดจิตบริสุทธิ์เลยอย่างนี้เป็นต้นในบาลีเนี่ยมีภาษาเหล่านี้เยอะซึ่งอันนี้เป็นความโชคดี เป็นความรุ่มรวยใน องค์ความรู้ทางด้านนี้ซึ่งทางเถรวาทเราเนี่ยเรารับมาจากอินเดียจากศรีลังกาเต็มๆนะครับแล้วก็มีคนแปลไว้นะครับแต่ว่าพอ พอในระดับคนจีนเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีคนอธิบาย ในในเมืองไทยเราเนี่ยก็มีมีคนอธิบาย มีคน เอ่อ บันทึกไว้แต่ผมต้องขอยืนยันว่ามีแต่พระโพธิลักษณ์ที่มาอธิบายให้เป็นขั้นเป็นตอนจากหยาบไปหาละเอียดจาก จากรูปไปหา จิตจากกายกายก็แปลว่าหยาบแล้วก็ไปหาเวทนาแล้วก็ไปหาตัวจิตจนในที่สุดเป็นตัวธรรมอย่างเงี้ยพอพูดอย่างนี้คนเป็นคนไทยเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อจากหยาบกลางละเอียดจนไปถึง เป็นอนุสัยอาสวะอยู่ในจิตเลย ปรากฏว่าคนจีนเขาบอกโอ้โหเขาไม่เคยได้ยินเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะบันทึกให้เห็นว่าสำหรับท่านเองซึ่งท่านเป็นคนไทยและท่านปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะอยู่ในสำนักไหนเนี่ย พอจะได้ประโยชน์จากวิธีพูดวิธีอธิบายอันนี้ของท่านโพธิลักษณ์ไหม ซึ่งผมยกย่องเชิดชูว่านี่เป็นวิธีการอธิบายการลดละกิเลสอย่างเป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วก็เป็นนิพพานเป็นเรื่องเรื่องไอ้คำว่านิพพานเป็นเรื่องเรื่องเนี่ยก็มีแต่สันติอโศกเท่านั้นที่พูด นะโดยทั่วไปแล้วสำนักต่างๆเนี่ยก็พูดเรื่องนิพพานพูดแบบหลวมๆพูดแบบ อพอสมควรพูดให้มันผ่านๆไปว่าฉันก็พูดเรื่องนิพพานเป็น แต่จะกล้าจับกิเลสแต่ละตัวมาดับมาลดแล้วก็เห็นชัดว่ามันได้หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีใครอธิบายได้เก่งอธิบายได้ชัด แล้วก็ทำได้จริงเท่าสันติอโศกหรือชาวอโศกนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผม อยากจะพูดเผื่อคนไทยจะฟังภาษาไทยด้วยกันรู้เรื่องนะครับเพราะเมื่อกี้ผมพยายามอธิบายให้คนจีนที่ชื่อว่าหวังน้อยหรือเสี่ยวหวังฟังเขาก็ยังงงๆอยู่เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าต้นทุนพวกนี้มันในศาสนาของเขาเนี่ยไม่มีผมก็เลย ย้อนๆไปด้วยซ้ำเอ๊ะท่านพระถังซัมจั๋งที่ไปอินเดียไปศึกษาอยู่สิบสี่ปีหรือ ตักมอที่ไปจากอินเดียแล้วไปเผยแพร่อยู่ใน ประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้เอาความรู้เหล่านี้ไปให้หรือไรเป็นต้นนะครับ ก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้เอาไปให้ นะแม้คนจีนเนี่ยก็มักจะได้แค่เพียง องค์ความรู้อย่าง อย่างล้มหลวมนะแล้วก็มักจะไปเน้นที่ตัวสังคมสงเคราะห์ไปเน้นที่ตัวการช่วยเหลืออย่าง อย่างภายนอกซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นภาคโพธิสัตว์เป็นภาคเมตตากรุณามุทิตาเป็นภาคที่จะไปเชื่อมโยงกับคนแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวหัวใจสำคัญซึ่งทางสันติอโศกเน้นเนี่ยก็คือ พึงตั้งตนไว้ในคุณสมควรก่อนพร่ำสอนผู้อื่นภายหลังจากไม่มัวหมองเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ จะต้องทำก่อนนะและ เราเองก็จะต้องมีความชัดเจนในการ ลดละอย่างนั้นแล้วก็จะได้บอกสอนผู้ที่เป็นเพื่อนเป็นลูกศิษย์ เป็นลูกน้องหรือคนแวดล้อมของเราอันนี้ชาวโศกเขาเก่งมากเลยถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยเข้ามาอยู่ในชาวโศกมาเรียนรู้ศึกษาเอาเริ่มเริ่มต้นที่ถือศีลห้าแล้วก็ ลดละกิเลสแต่ละข้อเช่นไม่ฆ่าสัตว์ก็ตั้งใจเลยที่จะไม่ฆ่าสัตว์อย่างจริงจัง จับให้แม่นว่าเริ่มต้นจากการไม่ตบยุงไม่ฆ่าสัตว์ แล้วทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แค่เพียงคุณล็อกเป้าว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ สักพักหนึ่งแล้วก็ดูซิว่าความทุรนทุรายที่จะไม่ฆ่าสัตว์ทำได้ไหมถ้าคุณทำได้จนไม่เกิดความทุรนทุรายแล้วก็ไปดูตัวสังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้าซึ่งมันก็จะยากขึ้นยากขึ้นไม่ใช่ยากขึ้นมันจะละเอียดขึ้น ว่าในจิตยังมีตัวดูดหรือตัวผลักไหม นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนถ้าคุณมีความเคยชินในการตกปลาในการฆ่าสัตว์มันก็จะยากหน่อยแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่มีอาชีพไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับเรื่องการฆ่าสัตว์เลยสำหรับผมเนี่ยมันง่ายไง นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะการถือศีลห้าของผมในชาติเนี้ยมันไม่ยากเลยนะมันทำได้อย่างง่ายทีเดียวแต่สำหรับคนบางคนโดยเฉพาะพวกแม่ค้าขายของอาจจะต้องพูดโกหกอาจจะต้องใช้ภาษาอาจจะต้องอยู่กับสังคมที่มีการคละเคล้าไปด้วยสิ่งเสพติดอบายมุขเนี่ยเขาจะถือศีลห้าเนี่ยเขายากมากเลย เนี่ยมันก็เป็นตัววัดเป็นตัวพิสูจน์และเรื่องไหนก็ตามที่เราทำได้มันก็จะเป็นตัวนิพพาน แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปนะครับ มีนิพพานในระดับศีลห้านิพพานในระดับศีลแปดนิพพานในระดับศีลสิบและนิพพานในระดับ ศีลของพระ ก็จะเป็นขั้นโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ขึ้นไปเนี่ยการพูดรายละเอียดอย่างนี้นะพอผมพูดให้คนจีนฟังเนี่ยเขาบอกเขาฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเนี่ย ทำไมมันช่างมีรายละเอียดอย่างนี้เหมือนกัน ผมก็เลยนึกว่าอ๋อสงสัยพระผู้ใหญ่ที่ไปจากอินเดียหรือพระจีนที่ไปศึกษาที่ประเทศอินเดียเนี่ยคงไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยก็หลังจากพระพุทธเจ้าท่าน ดับปรินิพพานไปนานแล้ว ผมก็เลยพูดไปบอกมันเป็นความโชคดีนะที่คนไทยเนี่ยมีพระโพธิลักษณ์ในที่ท่านยืนยันว่าท่านกลับชาติมาเกิดท่านเป็นพระอริยะท่านเป็นพระที่บำเพ็ญบารมีมาจริง และท่านก็มาเกิดเป็นคนไทยและท่านก็เอาภาษาในพระไตรปิฎกเนี่ยมาอธิบายให้คนไทยฟังซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นที่โชคดีแล้วก็กำลังมาพูดให้ท่านฟังอยู่นะครับงั้นผมก็หวังใจว่าสิบกว่านาทีนี้เนี่ย พอที่จะให้คนไทยซึ่งเข้ามาดูคลิปของผมเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อการลดละกิเลสมันเป็นอีกส่วนหนึ่งกับการที่จะไปเชื่อมโยงคนอื่น เมื่อท่านลดละกิเลสเรื่องบุหรี่ได้แล้วแต่ท่านจะไปสอนให้คนอื่นเลิกบุหรี่เนี่ยโอ้นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์ ศาสตร์ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนโน้มน้าวให้คนอื่นเลิกบุหรี่เนี่ย มันเป็นอีกชุดหนึ่งซึ่งทางฉือจี้นี่เก่งมากฉือจี้เก่งเรื่องการชงชาจัดดอกไม้เก่งเรื่องความอ่อนน้อมเก่งเรื่องการให้เกียรติเก่งเรื่องการมองบวกเนี่ย ตัวเนี้ยมันคือศาสตร์ของโพธิสัตว์มันเป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ความเมตตากรุณาที่จะพูดเพราะ ไม่ด่วนสรุปคนอื่นอย่างเป็นต้นแต่ในศาสตร์ของ อรหันต์ศาสตร์ของการลดละกิเลสเนี่ยมันจะต้องมีความสามารถในการที่จะ เคร่งครัดขัดเกลาเอาจริงกับตัวเองนะครับหวังว่าเอาจริงกับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาจริงกับคนอื่น ในทางอโศกเขาก็เน้นชัดว่าเคร่งครัดที่ตนผ่อนปลนผู้อื่น เพราะสองส่วนนี้เห็นไหมครับว่าเคร่งครัดที่ตนแต่ต้องผ่อนปลนผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นไปด้วย จะต้องไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอรหันต์กับโพธิสัตว์ก็ไปด้วยกันนะส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ผมพูดให้คนจีนฟังเขาบอกอ๋อเขาเพิ่งได้ยินนะเขาเพิ่งได้ยินว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีทั้งเชิงลึกก็คือลดละกิเลสตัวเองเชิงกว้างก็คือเชื่อมโยงสัมพันธ์กับคนอื่นจะทำยังไงที่จะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ไม่ใช่ง่ายเหมือนกับที่พ่อแม่เนี่ยจะไปบีบคั้นให้ลูก เป็นคนดีเดี๋ยวนี้ยากแล้วเพราะว่า ทุกคนเนี่ยมีโลกของตัวเองมีสิ่งยั่วยุมีความรู้โดยเฉพาะมือถือหรือสื่อต่างๆเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อ คนในยุคมากเลยยุคนี้มากเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จัก ใช้ ศิลปะนะเขาเรียกว่ามีทั้งศาสตร์และศิลป์เนี่ยเราจะเอาแต่ศาสตร์เหมือนมีดไปฟันคอคนอื่นแล้วไปว่าคนอื่นว่าให้เขาลดละให้ครับบางทีมันไม่ได้มันอาจจะต้องใช้ศิลปะอาจจะต้องใช้ความนุ่มนวลหรือหลายๆวิธีนะครับหลายๆวิธีอันเนี้ยในในทางโลกเนี่ยเขาเรียนพวกนี้เยอะมากเลยศาสตร์และศิลป์ในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะขายกาแฟถ้วยหนึ่งเราตั้งไว้แล้วก็บอกเอาไปแดก หรือเราตั้งกาแฟไว้ถ้วยหนึ่งแล้วก็บอกว่า ราคาเท่านั้นท่านบางทีคนก็อาจจะไม่มาซื้อบางทีคนอาจจะต้องเอากาแฟหิ้วเป็นถุงแล้วก็เดินไปขายให้เขาเดี๋ยวนี้ตามท้องตลาดมีคนอย่างนี้เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น สินค้าตัวหนึ่งไม่ใช่ว่า มันจะสำเร็จได้ด้วยตัวมันเองบางทีอาจจะต้องใช้ศิลปะวิธีการนำเสนอเพื่อให้คนยุคใหม่เนี่ยซึ่งมีความหลากหลายมาก นะถ้าเผื่อเราไม่แคร์ก็แน่นอนก็อาจจะมีแค่คนสองสามคน เข้ามาซื้อกาแฟของเราแต่ถ้าว่าเรามีคำพูดที่ไพเราะนี่ก็เป็นศิลปะอันหนึ่งหรือเรามีสถานที่มีห้องแอร์ก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งหรือแม้ทั้งตัวเราเองส่งถึงบ้านแบบแกร็บแบบ หมีแพนด้าอะไรพวกนี้มันก็เป็นศิลปะเห็นไหมครับว่ามันหลายชั้นเหลือเกินหรืออย่างพวกสตาร์บัคก็ถึงขนาดว่าตั้งห้องไว้เลยนะพวก อะไรอ่ะพวกอเมซอนเนี่ยตั้งดักไว้อยู่ตามปั๊มน้ำมันพวกเราเนี่ยมันเป็นศิลปะทั้งนั้นอ่ะที่จะให้คนเข้าถึงกาแฟเหมือนกันทุกวันนี้เราอยากจะให้คนปฏิบัติธรรมมีศีลห้าเราจะไปด้นอย่างเดียวโอ้ยศีลห้าดี ใครไม่ถือศีลห้าไปว่าเขามันก็ คนที่จะรับได้ก็มีน้อยเพราะว่าคนที่จะเอาจริงเนี่ยปกติน้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะให้คนมีศีลห้าญาติพี่น้องเรามีศีลห้าเราอาจจะต้องฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดเพราะโน้มน้าวให้คนอื่น เห็นประโยชน์ของศีลห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับหวังใจว่าสิบกว่านาทีนี้ ผู้ฟังที่เป็นคนไทยกันจะได้ประโยชน์ว่าโอ้โหเราเป็นคนไทยโชคดีมากเลยเรามีพระไตรปิฎกเรามีต้นทุนการอธิบายในเรื่อง ฌานสี่ อริยสัจสี่ สัมมาดีมรรคมีองค์แปดโอโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด นะแล้วมีองค์ความรู้เรื่องสังโยชน์มีพระอธิบายมากมาย แต่ผม ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์สันติอโศกผมขอยืนยันว่า ผมได้ประโยชน์จากท่านโพธิลักษณ์มากในการอธิบายเชิง ทะลุทะลวงเป็นแนวควงสว่านลงไปและลดละกิเลสลงไปนะครับ ผมไม่รู้จักพระรูปอื่นนะครับ ผมไม่เคยได้ยินท่าน อะไร พระดังๆในในประเทศแต่ผมอาจจะรู้จัก หลวงพ่อชา อาจารย์มั่น อาจารย์มหาบัวแต่ไม่ได้อธิบายการลดละกิเลสในเชิงนี้เหมือนอย่างพ่อท่านสัน พ่อท่านพระโพธิลักษณ์เลยนะครับ ก็ ขอแลกเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะครับใครจะมีความคิดเห็นแตกต่างไงก็ลองลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับผมยินดีที่จะรับฟังแนวความคิดเห็นที่ สำหรับคนไทยและจะได้เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับแต่ถ้ามีประโยคใดที่ไปพูดแล้วกระทบหรือไม่ถูกไม่ต้องก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ